ลูกสาวนี่สังเกตไหม ดาวเต็มหัวไปหมดเลยจ้า อินเทนนะจ๊ะ
วันนี้ผมเป็นผมที่แบบอยู่ยังมาก
พยายามจะแบบว่าเอาไปติดที่ฟันแล้ว
เอาอะไรคะเอาอะไรคะ ฮะเอาอะไร เอาน้ำเหรอ น้ำเอานี่ไหม
ไม่เอาอ่ะลูก นี่
มันเล่นเป็นนะ
อุ้ยได้แล้วสตาร์ปาร์ตี้อย่างรวดเร็ว I'm a rock star
เอ้ย ทำไม
I'm a rock star ดินี่คนนี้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 นี่เป็นไง
ยิงใครคะไอวา
rock star ปะล่ะ
ไม่แย่งกันสิมีสองอันมีสองอันนี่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 มีอันหนึ่งนี่นี่นี่นะบอกให้นี่นี่นี่ไม่ร้องไม่ร้อง อ่ะทำไมอันนี้ไม่มีอ่ะทำไมไม่มีถ่าน อ่ะนะโบใส่ให้ใส่ให้
อยู่นี่
อยู่ไหนคะพี่พี่ไหน อ้าวแล้วถ่านอันเก่าของมันไปไหนอะ ถ่านอันเนี้ยของมันอันนี้มันยังใช้ได้ใช้ได้ดีอยู่นะ
ทำรายการนะ ทำรายการอยู่ ครับ อ๋อโอเคดูไป
อ๋อมันพังแล้วอ่ะมาแป๊บเดียวพังแล้วเหรอ
เป็นไงล่ะเขาแอบจ้า
มันพังแล้วมันไม่มีไฟอ่ะลูก มาแป๊บเดียวพังแล้วเหรอ พังซะแล้ว
เชิญ
โอเคอิ่มแล้วก็จบ
อะไรเนี่ยแล้วเธอ
ฝาก